สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้พาทุกคนเข้าสวนซึ่งอากาศกำลังดีค่ะทำงานไปก็อุ่นขึ้น แต่ว่าถ้าไม่ได้ทำงานนะมันลมแบบนี้มันก็จะมีความหนาวอยู่นะคะ อันนี้เป็นมุมของดอกไม้ป่าที่อีฉันนำเสนอ <laughs> เพราะว่าทรายชอบมากๆเลยเนาะดอกไม้ป่านี่ อันนี้จะเป็นดอกป๊อปปี้ที่บางครั้งนี่มันจะร่วงเนาะค่ะอันไหนเกิดก่อนนี่มันจะร่วงแล้ว แต่ว่าตอนเช้าเช้าเนาะค่ะ มันจะออกมาใหม่สวยมากๆเลย ส่วนใหญ่จะเป็นสีแดงป๊อปปี้มันมีหลายสีพี่น้องคะแต่ว่าที่มันขึ้นปีนี้เนี่ยมันเป็นสีแดงทรายชอบออกสีม่วงๆสีแบบว่าม่วงหน่อยแล้วก็มีกลีบหนาๆหน่อยไหมพี่น้อง อันนี้จะเป็นลาเวนเดอร์นะคะ ชอบไหมพี่น้องลาเวนเดอร์เดินผ่านก็หอมจับนี่ยิ่งหอมพี่น้องคะส่วนใหญ่แล้วดอกไม้ในนี้เนี่ยจะเป็นสีม่วง อันนี้ก็จะเป็นดอกถุงมือจิ้งจอกถุงมือจิ้งจอกปีนี้น่ะที่ทรายปลูกก็คงจะไม่ได้ชื่นชมค่ะ เห็นไหมนั่นพันธุ์ยังเล็กๆอยู่ปลูกผิดเวลา <laughs> ก็คงจะได้ชื่นชมปีหน้าพี่น้องคะไม่เป็นไร อันนั้นเป็นของเก่าเนาะค่ะ วันนี้จะเอาหญ้าออกหญ้าก็นิดๆหน่อยๆพี่น้องคะแต่ว่าส่วนที่มันดูแบบว่าใบยังไม่แห้งมาก แต่กำลังแห้งเนี่ยก็จะเป็นของทิวลิปเป็นของอะไรที่มันมีหัวฝังอยู่ข้างใน แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะดึงออกได้ตอนนี้นะคะ ให้เขาเหี่ยวแบบว่าแห้งไปเลยถึงเอาออก เพราะว่าถ้าเอาออกตอนนี้มันอาจจะไม่ขึ้นดอกขึ้นต้นให้เราปีหน้าสนะพี่น้องคะเราต้องเก็บไว้ก่อน ทีนี้ทรายก็เลยจะเอาเฉพาะหญ้าออกพี่น้อง สามีบอกอุ้ยไม่ต้องบอกหรอกนะว่าเธอชอบสีอะไรฉันรู้ <laughs> เพราะว่าดอกไม้ที่สรรหามาปลูกในสวนของเราเนี่ยก็จะเป็นสีที่ตัวเองชื่นชอบเนาะค่ะเห็นไหมดอกที่อยู่ข้างล่างสีม่วงๆนี่สวยมากๆเลยเป็นดอกไม้ที่แบบว่าขึ้นมาทุกปี เอามาจากบ้านคุณลุงจะส่วนใหญ่แล้วจะได้ไอเดียมาจากบ้านคุณลุงที่เราไปทำสวนให้ท่านแล้วก็ไปดูแลท่านพี่น้องคะส่วนดอกไม้ตัวนี้ไม่รู้นี่คือได้มาจากคนที่มาจัดสวนให้เนาะค่ะเขาซื้อมาปลูกให้พี่น้องคะต้นแพรก็ติดดีปีนี้คิดถึงคุณยายคุณย่าชอบกินแพรแบบว่าให้มันสุกนิดๆมันก็จะออกหวานพี่น้องคะนี่แหละจ้ะใช้เอาไปหว่านไว้ทุกมุมเลย ไม่ใช่หว่านค่ะเอาเบี้ยมันเล็กๆ อันสองอันมาปลูกมันก็จะขยายเอง ไม่รู้มันขยายโดยดอกหมายถึงว่าหรือว่าอะไรหมายถึงทรายก็ไม่รู้เนาะแต่ว่านี่ที่ทรายเอามาปลูกคือจากบ้านคุณลุงเอาเบี้ยมันมาพี่น้องเบี้ยเล็กๆมา แล้วเราก็มาฝังไว้2-3ต้นแค่นั้นมุมละ2-3ต้น มันก็เกิดง่ายง่ายแล้วก็อยู่นานพอสมควรทรายชอบมากๆเลยแต่เสียดายว่ามันชอบล้มเนาะค่ะมันไม่ต้นมันจะไม่แข็งยืนทรายก็เลยลองดูนะ หมายถึงว่าไม่รู้ว่ามันจะ good idea หรือว่ายังไง <laughs> ชอบลอง เราเอาไอ้เชือกมาจากฟาร์มมาลองมัดรวมจุ้มกันให้มันเป็นแบบว่าช่อใหญ่ๆ ดูซิมันจะดูสวยไหม ลองดูนะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันชอบนอนชอบเอนไป มันจะดูแบบว่า ชี้หน้าชี้หลัง เพิ่นก็เลยลองเฉยๆ หรอกจ้าพี่น้องค่ะ หาอะไรทำ <laughs> ส่วนใหญ่จะอยู่แต่กับสวนหลังบ้านนี่มันจะมีความสุขพี่น้อง แถบบ้านทรายอยู่เนี่ยเงียบ เงียบมาก อันนี้มัดใส่กันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ มันก็สวยไปคนละแบบพี่น้องค่ะ ถ้าปล่อยแบบธรรมชาติก็จะสวยไปอีกแบบเนาะ หลังบ้านนี่จะเงียบ ถ้ามีเสียงนกร้อง นกแบบว่า bird sing ด้วยแบบ โอ้ ยิ่งสบาย อากาศก็กำลังดีพี่น้องคะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีคนโหวกเหวกโวยวายเสียงดัง นี่คือโชคดีที่เราได้ neighbor คือเพื่อนบ้านที่ดีพี่น้องคะ คือสุดยอดของการที่จะอยู่แบบสงบเนาะจ้ะ ตอนนี้เนาะค่ะ ข้างบ้านก็อยู่นะ แต่ว่าเงียบพี่น้องคะ ทรายคิดว่าเขาทำงานแบบว่า work from home ข้างๆ บ้านทรายเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะอยู่ใครอยู่มัน ไม่ค่อยสุงสิงกัน แต่ว่าเห็นหน้ากันก็ฮัลโหล มาหลังบ้านนี่ถ้าทำสวนแล้วทรายยืนขึ้นสูงๆ เห็นเขาก็ฮัลโหลอย่างนี้นะจ๊ะเนาะ นี่แหละป่ะพี่น้องคะ อยู่แบบสดชื่นแจ่มใส อากาศดีค่ะที่อังกฤษเนาะค่ะ เขาจะมลพิษไม่ค่อย อะไรนะ เขาเรียกว่ามลพิษมันบ่ค่อยมีน่ะนะค่ะ อากาศเขาสดชื่น ดีดีพี่น้องค่ะ อันนี้ต้นแพร เดี๋ยวเวลามันใกล้สุกทรายจะถ่ายให้ดู ตัวเองก็จะอยู่อย่างนี้แหละค่ะ เดินมุมหน้า มุมนั้น มุมนี้พี่น้องคะ เอาเลยก็เลยถ่ายมาฝากทุกคนว่าความสดชื่น เวลาฤดูร้อนที่เป็นดอกไม้ที่เขาออกในช่วงฤดูร้อนมาให้ชมพี่น้องจ๋า สวยเนาะค่ะพี่น้อง หมายถึงว่าตามที่ตัวเองชอบหรอกจ้ะ แล้วว่าดอกกุหลาบที่จะให้ชมนี่คือเป็นดอกกุหลาบมาจากที่อื่นที่ทรายถ่าย ที่เห็นแล้วมันสวยก็เลยถ่ายมาฝากทุกคนพี่น้องค่ะ ชื่นใจแล้วก็หอมด้วยค่ะ ไปแล้ววิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคนค่ะ บ๊ายบาย